สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการคุยเจาะลึกประเด็นสุขภาพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีคำถามยอดฮิตเลยค่ะ คือกินยาพร้อมนม กาแฟหรือน้ำอัดลมได้ไหมเออเรื่องเหมือนจะง่าย ๆนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันสำคัญมากๆเลย เพราะเครื่องดื่มที่เราดื่มเข้าไปพร้อมยาเนี่ยอาจจะส่งผลกับยาแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้
ใช่เลยครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ว่าสะดวกหรือไม่สะดวกนะครับ แต่มันเกี่ยวกับประสิทธิภาพการรักษาโดยตรงเลย คือถ้าเลือกเครื่องดื่มผิดเนี่ย ยาอาจจะดูดซึมได้ไม่ดี หรืออาจจะเกิดผลข้างเคียงแปลกๆขึ้นมาก็ได้ครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่เบสิกสุดๆ ก่อนเลย ทำไมคะทำไมคำแนะนำส่วนใหญ่ถึงบอกว่าต้องกินยากับน้ำเปล่า
อ๋อครับ คือน้ำเปล่านี่แหละครับ ดีที่สุดแล้วเอ่อเพราะว่าน้ำเปล่ามันช่วยให้ยาเม็ดแตกตัว ละลาย แล้วก็ดูดซึมได้ดีที่สุดครับ ที่สำคัญคือมันมีความเป็นกลางทางเคมี ไม่ไปทำปฏิกิริยากับยาให้เสียฤทธิ์ไป แล้วก็ยังช่วยลดการระคายเคืองหลอดอาหารด้วยนะ
อืม
ครับ
เรียกว่าเป็นมาตรฐานทองคำเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับการกินยา เป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดเลยนะคะ เข้าใจง่ายดีค่ะ ทีนี้มาถึงตัวต่อไป นมค่ะ อันนี้หลายคนอาจจะเคยใช้ช่วยให้กลืนยาง่ายขึ้น โดยเฉพาะเด็กๆ หรือผู้สูงอายุ แต่เห็นว่ามีข้อควรระวังอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ จุดที่ต้องระวังมาก ๆ เลยในนมก็คือแคลเซียมครับ คือแคลเซียมในนมเนี่ยมันจะไปจับกับยาบางชนิดได้ครับ พอมันจับกันแล้วก็จะกลายเป็นสารประกอบก้อนใหญ่ ๆ ที่เรียกว่าชีเลต
ชีเลต
ครับ ซึ่งไอ้เจ้าชีเลตเนี่ยร่างกายมันดูดซึมเอาไปใช้ไม่ได้เลย
อ๋อ เหมือนแคลเซียมมันไปก่อตัวยาไว้แน่น ไม่ยอมให้ร่างกายดูดซึมว่างั้นเถอะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ผลก็คือยาที่กินเข้าไปก็เหมือนไม่ได้กิน เพราะมันดูดซึมไม่ได้ ประสิทธิภาพก็ลดลงไปเยอะเลย
แล้วมียาตัวไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ หลักๆเลยคือยาปฏิชีวนะบางกลุ่ม อย่างพวกเตทราไซคลิน หรือด็อกซิไซคลิน แล้วก็พวกควิโนโลนอย่างซิโปรฟลอกซาซินอ้อรวมถึงยารักษาโรคกระดูกพรุนบางตัว แล้วก็พวกธาตุเหล็กเสริมด้วยครับ พวกนี้ไวต่อแคลเซียมมาก
ค่ะ
คำแนะนำก็คือ ถ้าต้องกินยาพวกนี้นะครับ ควรจะกินให้ห่างจากนม หรือผลิตภัณฑ์นมอื่น ๆ อย่างน้อยสัก สอง ชั่วโมงครับ
สองชั่วโมง
ครับ ให้ยาได้ดูดซึมเข้าไปก่อนที่แคลเซียมจะตามเข้าไปนะครับ
โห ต้องกะเวลาดีๆ เลยนะคะเนี่ย แสดงว่าสำคัญมากจริง ๆ แล้วกาแฟล่ะคะ เครื่องดื่มประจำของหลายๆคนเลย อันนี้มีผลกับยายังไงบ้างคะ
กาแฟนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยครับ เพราะมีคาเฟอีนเป็นตัวหลัก คาเฟอีนเนี่ยมันส่งผลได้หลายแบบเลยครับ อย่างแรกคืออาจจะเป็นลดการดูดซึมยาบางตัว เช่น ยาไทรอยด์เลโวไทรอกซีน หรือว่าธาตุเหล็ก
อืม ลดการดูดซึม
ใช่ครับ แต่ในทางกลับกันนะ คาเฟอีนอาจจะไปเสริมฤทธิ์ยาบางตัวให้แรงขึ้นก็ได้ อย่างพวกยากระตุ้นประสาทที่อยู่ในยาแก้หวัด ลดคัดจมูกบางตัว เช่นซูโดอีเฟดรีน พอกินกับกาแฟเข้าไป อาจจะทำให้ใจสั่น นอนไม่หลับ หรือกระวนกระวายมากขึ้นได้
อ้าว ไม่ใช่แค่ลด แต่เสริมฤทธิ์ได้ด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ แถมยังมีอีกประเด็นคือ ยาบางอย่าง เช่น ยาคุมกำเนิด หรือยาปฏิชีวนะบางตัวเนี่ย อาจจะทำให้ร่างกายเรากำจัดคาเฟอีนออกไปได้ช้าลง
อ๋อ ค่ะ
ผลก็คือฤทธิ์คาเฟอีนก็จะค้างอยู่ในตัวนานขึ้น ก็อาจจะเจอผลข้างเคียงจากคาเฟอีนได้ง่ายขึ้นครับ
ฟังดูต้องระวังหลายอย่างเลยนะคะสำหรับกาแฟ
ครับ
ดังนั้นถ้าดื่มกาแฟเป็นประจำแล้วต้องกินยาเนี่ยเอ่อทางที่ดีควรปรึกษาหมอหรือเภสัชกรก่อนนะคะ อาจจะต้องปรับปริมาณกาแฟหรือเว้นช่วงกินยากับกาแฟสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
ค่ะค่ะ ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญน่าจะดีที่สุดนะครับ เอาล่ะ มาถึงกลุ่มสุดท้ายค่ะ น้ำอัดลม อันนี้บางทีมือมันคว้ามาง่ายๆเลย ใช้แทนน้ำเปล่าตอนกินยาได้ไหมคะ
โอ้ อันนี้ อันนี้ควรเลี่ยงเลยครับ ไม่ควรอย่างยิ่งเลย
เหรอคะทำไมล่ะคะ
คือน้ำอัดลมเนี่ยมันมีปัญหาอยู่หลายอย่างครับ อย่างแรกเลยคือมันมีความเป็นกรดสูงมาก ซึ่งกรดเนี่ยมันอาจจะไปทำลายสารเคลือบของยาบางชนิดได้ทำให้ยาปล่อยตัวยาออกมาผิดที่ผิดเวลา หรืออาจจะทำให้ตัวยาเสื่อมสภาพไปเลย
อืม
อย่างที่สองคือแก๊สในน้ำอัดลม ก็อาจจะทำให้ท้องอืดไม่สบายท้องได้อีก
จริงด้วยค่ะ
แล้วก็อย่างที่สามน้ำอัดลมหลาย ๆ ตัวก็มีคาเฟอีนผสมอยู่ด้วยนะคะ ก็จะกลับไปเจอปัญหาแบบเดียวกับกาแฟได้อีก โห เรียกว่ามีครบเลยทั้งกรดทั้งแก๊ส แล้วอาจจะมีคาเฟอีนด้วย เหมือนเป็นคอมโบที่ไม่ดีกับการกินยาเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นเหมือนภัยสามประสานเลยก็ว่าได้ ทางอย.เองก็มีคำเตือนเรื่องนี้ออกมาเหมือนกันครับ การกินยาพร้อมน้ำอัดลมเนี่ย เสี่ยงมากที่ยาจะไม่ได้ผล หรือเกิดผลข้างเคียงแปลกๆขึ้นมา สรุปง่ายๆ คือเลี่ยงเด็ดขาดครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ควรเลี่ยงเด็ดขาด
ครับ น้ำเปล่าปลอดภัยที่สุดแล้วจริง
งั้นสรุปปิดท้ายกันหน่อยนะคะ ก็คือน้ำเปล่าดีที่สุดสำหรับการกินยา ส่วนนมต้องระวังมาก ๆ โดยเฉพาะกับยาบางกลุ่ม ต้องเว้นห่างอย่างน้อย สอง ชั่วโมง
ๆ ครับผม
กาแฟนี้ต้องดูเป็นกรณีกรณีไป อาจต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร แล้วก็อาจจะต้องเว้นระยะห่าง ส่วนน้ำอัดลมอันนี้คือควรเลี่ยงไปเลย
ถูกต้องครับ การที่เราใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้นะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพแบบเชิงรุก หรือ proactive health management คือเปลี่ยนจากการกินยาตามความเคยชินเฉย ๆ มาเป็นการใช้ยาอย่างเข้าใจ และมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ
จริงด้วยค่ะ ฟังแล้วเราก็น่าคิดนะคะว่าเรื่องง่ายๆ อย่างการเลือกเครื่องดื่มกินกับยาเนี่ย มันสะท้อนความใส่ใจในสุขภาพของเราได้เหมือนกัน แล้วก็ทำให้เห็นว่าการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แม้แต่ในเรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อย ก็ยังสำคัญอยู่เสมอ
แน่นอนครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับยาที่ใช้อยู่ อย่าลืมปรึกษาเภสัชกรใกล้บ้าน เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษานะคะ